สวัสดีค่ะ ช่อง Mommykook นะคะ วันนี้กุ๊กมีท่ากระชับกล้ามเนื้อหน้าท้องมาฝาก โดยแต่ละท่าจะใช้เวลาประมาณ 30 วินาที เดี๋ยวกุ๊กจะจับเวลานะคะ เราจะเล่น non stop ไม่เบรกเลยประมาณ 20 นาทีนะคะ ถ้าใครไม่ไหวสามารถพักได้แต่อย่าพักนานนะ เพราะว่าเราต้องการให้กล้ามเนื้อมันเกิดความต่อเนื่องนะคะ มันจะได้ผล เน้นการกระชับกล้ามเนื้อเผาผลาญไขมันไปด้วย แล้วก็เป็น cardio ด้วยนะคะ พอเราเล่นต่อเนื่องเลย อุปกรณ์ที่เราจะใช้ก็คือง่ายๆเลยค่ะ เราจะใช้ ขวดน้ำอันนี้เนาะ ถ้าหนักไปก็เป็นขวดขนาดเล็กก็ได้ค่ะ แต่ว่าจริงๆเราไม่ได้เอามายกอะไรเยอะแยะ เราแค่เอามาถือไว้แทนพวก plate พวกดัมเบลเท่านั้นเองนะคะ ค่ะ พร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มเอ็กซ์ไซส์กันเลยมาค่ะ เดี๋ยวเราวอร์มกล้ามเนื้อหน้าท้องก่อนนะ งอเข่านะคะ ให้กว้างนิดนึง ทิ้งตัวลงนอน ค่ะ เอามือ เราจะถือขวดน้ำอย่างนี้ไว้นะคะ แบบนี้ โอเค พร้อมนะ 1 2 3 ยก 1 เวลาเรายกขึ้นให้เราหายใจออก ขึ้นหายใจออก พยายามเกร็งขึ้นและเกร็งลง ถ้ารู้สึกว่าจังหวะของกุ๊กมันเร็วเกินไป ให้ทำช้าลงก็ได้ แต่พยายามรักษาเลเวล รักษาความเร็วของเราให้คงที่นะคะ หายใจเข้าลง หายใจออกขึ้น โอเค เปลี่ยนท่านะคะ ให้เอาน้ำวางข้างก่อนนะ ยกขาสองข้างขึ้นมาค่ะ หงายมือไว้ที่พื้นนะคะ แบบนี้ เราจะเล่นหน้าท้องส่วนด้านล่างสลับกันไป ยก 1 2 ถ้าใครได้เหยียดขาตรงเลย แต่ไม่ต้องลงต่ำมากนะคะ ใครไม่ไหวงอเข่า มันก็จะเบาขึ้น หายใจออกยกขึ้น หายใจเข้าลง หายใจออก พยายามอย่าใช้มือช่วยนะคะ เกร็ง โอเค วางเท้าลงค่ะ มือจับ น้ำอีกทีหนึ่งรอบที่สอง เกร็งขึ้น และเกร็งลงด้วยนะ รีแลกซ์หัวไหล่ ไม่เกร็งคอนะคะ โอเค เปลี่ยนท่าค่ะ หงายมือวางพื้น ยกสะโพกขึ้น ถ้าไหวเหยียดขาเลยนะ เกร็งหน้าท้องไว้ตลอดเวลานะคะ เวลาที่เราเลื่อนขาไปด้านหน้า อย่าให้หลังของเรามันแอ่น โอเค วางเท้าลงนะคะ เซตที่3นะ จับน้ำไว้เหมือนเดิมค่ะ พร้อมแล้วไปเลย โอเคค่ะ วาง ยกขาสองข้างขึ้นนะคะ ไป อันนี้คือเซตที่3แล้วนะ อย่าให้หลังแอ่นนะคะ เกร็งตลอดเวลา เกร็งขึ้น เกร็งลง เราจะรู้สึกเวลาที่เราทำ เราจะเหนื่อยนะคะ เพราะว่าถ้าเราต่อเนื่อง มันจะได้ cardio ด้วย หายใจออก หายใจออก โอเค งอเข่าสองข้างนะคะ ทำมุมฉากไว้ หยิบอุปกรณ์ขึ้นมาเหมือนเดิม จับสองมือเลยค่ะ เหยียดขาขวา เหยียดขาซ้าย เวลาที่เราเหยียดขาออกไป อย่าให้หลังแอ่น ค่ะ จากนั้นถ้าได้ให้เราขยับแขนของเราขึ้นด้วยเป็น overhead งอข้อศอกให้ขนานกัน หายใจออก หายใจเข้า หายใจออกดึงเข้ามา ต่อไปจับไว้งอเข่าเหมือนเดิม ยกตัวขึ้น 1 2 3 4 5 โอเค ต่อนะคะ ถ้าได้ให้เราเหยียดขาตรงสองข้างเลย เหยียด ดึงกลับ เหยียด ดึงกลับ อย่าให้หลังแอ่นนะ ขาไม่ต้องต่ำมากนะคะ โอเค ให้วางอุปกรณ์นะคะ วางน้ำลง ค่ะ วางฝ่าเท้าลงที่พื้น เอาขาข้างซ้ายไขว้ขาข้างขวา หงายมือวางที่พื้นนะคะ ค่ะ ให้เรายกสะโพกขึ้นมา เนาะ ลง ขึ้น ดันสะโพกขึ้นนะคะ ใช้ขาขวาออกแรงดัน ไม่แอ่นหลังล่างนะ เกร็งก้นไว้ เราใช้กล้ามเนื้อต้นขา แล้วก็สะโพก ยกขึ้นหายใจออก โอเค วางนะคะ ต่อนะคะ ให้ยกขาข้างขวาขึ้น เราจะเล่นหน้าท้องช่วงล่างนะ พร้อมแล้วนะคะ ยกสะโพกขึ้น 1 2 แบบนี้ พยายามไม่ใช้ช่วงแขนช่วยนะคะ โอเค วางขาข้างขวาลง งอเข่าข้างซ้าย กางแขนข้างซ้าย มือขวาอยู่ที่ศีรษะนะคะ ค่ะ พร้อมแล้ว ยกข้อศอกหาเข่า แล้ววาง ดึงศอกเข้าหาหัวเข่า เวลาบิดตัวทวิสต์ให้เรา หันหน้าไปทางด้านข้าง อย่าเกร็งคอนะคะ โอเค วาง ต่อไปเปลี่ยนข้าง ขาซ้ายวางพื้น ขาขวาไขว้อยู่ หงายมือวางที่พื้นค่ะ พร้อมแล้วไปเลย ยกสะโพกขึ้น ลงไม่ต้องสุดค่ะ เกร็งก้นเยอะๆนะ กดหัวเข่าข้างขวาลง หายใจออก โอเคค่ะ ลดลงนะคะ ยกขาข้างซ้ายขึ้นหงายมือวางที่พื้น ค่ะ แล้วยกสะโพกขึ้น หน้าท้องส่วนด้านล่าง หายใจออก เกร็งลงด้วยนะคะ ยกขึ้นแล้วเกร็งลง ให้มันลงเบาที่สุด โอเค วางเท้าข้างซ้ายลงที่พื้น งอเข่าข้างขวา กางแขนข้างขวา แล้วมือซ้ายแตะที่ศีรษะ เราจะใช้กล้าม ศอกกับเข่าตรงข้ามกันนะคะ ยกขึ้นมาแตะ แล้วเหยียดขา ขึ้น หันไปทางด้านข้างนะ หายใจออก โอเคค่ะ ทีนี้งอเข่าสองข้างขึ้นมา ค่ะ ยกลำตัวขึ้นนะคะ แตะที่ข้อเท้าขึ้น อย่าเกร็งคอนะคะ หายใจออก โอเค ลดลง เหยียดขานะคะ ยกสะโพกขึ้นมา แล้วก็เอามือสอดใต้นะคะ เอาก้นทับไว้เลย แล้วเหยียดขาตรงไปข้างหน้า ไขว้ขา ความเร็วเท่าเดิมนะคะ อาจจะไม่เร็วเท่ากุ๊กก็ได้ กดหลังดีๆ อย่าให้หลังแอ่น ผ่อนคลายช่วงหัวไหล่ ใครทำได้เยอะก็ไขว้ให้เยอะนะคะ ใครไม่ไหวไขว้เล็กๆ เหยียดขาให้ตรงเลยนะ โอเคค่ะ ดึงมือออกมา ต่อนะ เหยียดขานะคะ เหยียดแขนขึ้น ค่ะ แยกขากว้างนะคะ ยก ขึ้นหายใจออก แยกขาออก โอเคค่ะ งอเข่าทั้งสองข้างนะคะ ให้ งอเข่าแบบนี้นะคะไขว้เท้าไว้ข้างหน้ากดหลังล่างเหมือนเดิมค่ะ เดี๋ยวเรา move ขาก่อนนะค่ะ ขาซ้าย ขาขวา ขาซ้าย ขาขวา ขาซ้าย ขาขวา กดหน้าท้อง หายใจออก เกร็ง เกร็ง เดี๋ยวเราจะทวิสต์นะคะ ให้ทุกคนเตรียมเอามือแตะที่หลังศีรษะไว้ โอเค ทีนี้เราจะยกลำตัวขึ้นมาใช้ศอกตรงข้ามกับเข่า ขึ้นหายใจออก ขึ้นหายใจออก พยายามเกร็งหน้าท้องดีๆ ล็อกช่วงสะโพก ช่วงลำตัวเอาไว้ ให้นิ่งที่สุด โอเคค่ะ ทีนี้ จับปลายเข่าสปริงตัวขึ้นมานะคะ เราจะมาทำท่า hover ก็คือวางข้อศอกให้อยู่ใต้หัวไหล่ วางปลายเท้านะคะ ลง ออปชั่นถ้าเกิดตอนเวลาเราทำไม่ไหวให้วางเข่าลงได้เลยนะ แต่ถ้าไหวยกลอยไว้ก้นห้ามโด่งนะคะ กดก้นนะคะ หน้าท้องห้ามห้อยลง ให้ดึงหน้าท้องขึ้นมา พร้อมแล้ว ไปค่ะ ขาขวาแยกออก ขาซ้าย ขวาเข้า ซ้ายเข้า ซ้าย ขวา ซ้าย ขวา ขวา ซ้าย ขวา ซ้าย แยก แยก ชิด ชิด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  โอเค ลดลง เปลี่ยนเป็นวางมือลงที่พื้นนะคะ วางมือให้อยู่ใต้หัวไหล่นะ ถ้าไม่ไหววางเข่าได้เลยนะคะ แพลงนะ ดึงเข่ามาหาข้อศอก ดึงเข้ามาหายใจออก โอเค ลดเข่าลงนะคะ ใช้โพสนิดนึง โอเค ท่าต่อไปนะคะ วางมือเหมือนเดิมเป็นท่าแพลงค์นะ เดี๋ยวเราจะดึงเข่ามาข้างหน้านะคะ 30 วิเนาะ ค่ะ ยกขาขึ้น ดึงเข่ามากๆหนึ่ง เกร็งหน้าท้อง เกร็งสะโพกไว้ ดึง ดึง โอเคค่ะ วาง หมุนหัวไหล่นิดนึงนะคะ ขยับหัวไหล่ไปมา โอเค เอามือประสานข้างหลัง แล้วก็ก้มดันแขนขึ้นก่อน โอเค ยกตัวขึ้นมาค่ะ ยืดหน้าท้องนิดนึง นอนคว่ำ วางมือนะคะ ด้านข้างแล้วผลักขึ้นมา พิงหน้าท้องลง ถ้าปวดหลังเกินไปไม่ไหวขยับมือไปข้างหน้านะคะ เอาแค่นี้พอ เหนือหน้าเล็กน้อย โอเคค่ะ ขยับขึ้นมาตั้งเข่า โค้งหลังนิดนึง ค่ะ แล้วกลับมานั่งด้านหน้านะคะ นั่งไขว้ขา เดี๋ยวยืดด้านข้างนิดนึง นั่งขัดสมาธิยกแขนซ้าย ยืดเอวนะคะ ทางด้านซ้ายตรงนี้ ค่ะ แล้วก็เปลี่ยนข้างยืดเอวด้านขวา โอเคค่ะ หมุนหัวไหล่ เป็นยังไงกันบ้างคะ ถ้ากระชับกล้ามเนื้อหน้าท้องนะคะ เล่นแบบ body weight เลยนะคะ ใช้แค่อุปกรณ์ก็คือแค่ขวดน้ำที่เรามีอยู่ที่บ้านแค่นั้น แล้วก็เล่นจำนวนเซตที่ คือในการเล่นคือเล่นแบบ cardio เลยก็คือเล่นแบบยาวเลยนะคะ 15 นาที 20 นาที เพื่อให้กล้ามเนื้อเนี่ยมันเกิดความต่อเนื่อง มันจะได้กระชับนะคะ เผาผลาญไขมันไปด้วย เหนื่อยด้วยนะคะ เวลาเราเล่นเนี่ยต่อเนื่องเราค่อนข้างเหนื่อยนะคะ มันก็จะได้ cardio ได้กล้ามเนื้อหัวใจด้วยค่ะ ลองไปฝึกดูถ้าเกิดว่า จำนวนยังน้อยไปนะคะ ดูของกุ๊กสัก2รอบทำ2รอบนะคะ จบแล้วกลับมาทำอีกรอบหนึ่งรับรองว่าเมื่อยแน่นอนนี่คือ แค่นี้ก็เหงื่อออกนะคะ ค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กุ๊กด้วยนะคะ ถ้าใครอยากให้กุ๊กทำคลิปอะไรสามารถคอมเมนต์มาที่ด้านล่างได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกายโยคะพิลาทิส เวทนะคะ กระชับกล้ามเนื้อต่างๆ ส่วนต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นก้นหน้าท้องสะโพก ทักมาได้เลยค่ะ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย